เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค เจ็ดสิบ ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า งานเลี้ยงขึ้นคานบ้าน โครงบ้านทางฝั่งนี้ของเจ้าเหวินเทาถูกสร้างขึ้นมาแล้ว ส่วนบ้านของพี่รองเจ้าและพี่สามเจ้ายังคงทำฐานบ้านอยู่ ช่วยไม่ได้เพราะพวกเขาใช้แรงคนจึงทำให้งานล่าช้า การขึ้นคานก็ต้องให้สินแสมาดูฤกษ์ยามสักหน่อยต้องเลือกวันดีถึงจะขึ้นคานบ้านได้ สินแสในชนบทมีจำนวนมากแต่คนที่มีชื่อเสียงมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นหนึ่งในนั้นคือน้องชายของคุณแม่เจ้าผู้เป็นลุงแท้ๆของเจ้าเหวินเทา เขาอาศัยอยู่ทางด้านหลังถัดออกไปห้าหลังด้วยเหตุนี้เจ้าเหวินเทาจึงต้องวิ่งมาหาลุงของเขาเพื่อเลือกฤกษ์งามยามดีด้วยตัวเอง ใช้เวลาไม่ถึงสองวันก็จุดประทัดแขวนจนเกิดเสียงดังเปรี้ยงปร้างบ้านใหม่ของเจ้าเหวินเทาได้ขึ้นคานแล้ว การขึ้นคานบ้านต้องมีงานเลี้ยงด้วยแต่ตอนนี้เยชูกำลังอุ้มท้องอยู่ย่อมไม่สะดวกที่จะต้อนรับแขกและเธอก็ไม่สามารถอะไรได้ด้วย คุณแม่เย่เห็นว่าตัวเองยังว่างอยู่นางจึงมาช่วยลูกสาวโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง ทางฝั่งตระกูลเจ้าพี่สาวใหญ่เจ้าเองก็เดินทางมาจากในอำเภอเพื่อมาช่วยเหลือด้วย ส่วนพี่สาวห้าเจ้ายังไม่มีเวลาว่างกลับมาประเด็นแรกคือหล่อนไม่ลงรอยกับแม่สามีนักต้องดูแลลูกสาวและต้องไปทำงานอีกจึงไม่จำเป็นต้องให้หล่อนกลับมามีแค่พี่สาวใหญ่เจ้าก็พอแล้ว แน่นอนว่ายังมีแม่สามีอย่างคุณแม่เจ้าด้วย อันที่จริงตอนนี้อายุครรภ์ของเย่ชูก็ยังไม่ถึงเวลามีหลายอย่างที่เธอสามารถทำได้ เพียงแต่เจ้าเหวินเทาไม่ยอมให้เธอทำบอกให้เธอดูแลครรภ์อย่างสบายใจก็พอแล้ว คิดไม่ถึงเลยว่าจะเร็วขนาดนี้นี่เพิ่งไม่กี่วันเองก็ได้ขึ้นคานบ้านแล้วพี่สาวใหญ่เจ้าได้เห็นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากแล้วพูดกับแม่ว่าใช้เครื่องจักรด้วยคงจ่ายเงินไปไม่น้อยเลยนะคะ ไม่รู้สิยังไม่ได้ถามเหวินเทาเลยคุณแม่เจ้าหันกุยใช่อย่างคล่องแคล่ว เรื่องใหญ่แบบนี้ทำไมแม่ถึงไม่ถามล่ะคะพี่สาวใหญ่เจ้ากล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณแม่เจ้ากล่าวทำไมจะไม่ถามละพอถามไปน้องชายแกก็เอาแต่พูดว่าจ่ายหลังฤดูใบไม้ร่วงจ่ายปีหน้าเจ้าเด็กบ้านี่แม่ว่าเขาคงไม่ได้พูดเรื่องจริงกับแม่หรอก พี่สาวใหญ่เจ้าหัวเราะแบบนั้นก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาอะไรนะคะฉันเห็นเขาก็ไม่ได้มีเวลาว่างคงได้เงินมาไม่น้อยจริงสิเขาจัดการงานในไร่ยังไงเหรอคะเขาต้องวิ่งออกไปค้าขายฉันถามชูชูแล้วชูชูเองก็ไม่ได้ลงไปทำไร่เหมือนกัน พูดถึงตรงนี้คุณแม่เจ้าก็ทั้งรู้สึกขบขันและจนปัญญากล่าวว่าเขาปลูกแค่สองอย่างมีข้าวโพดกับทานตะวัน ต่อให้เป็นข้าวโพดกับทานตะวันก็ต้องกำจัดวัชพืชอยู่ดีนี่คะพี่สาวใหญ่เจ้ากล่าว ถึงมีวัชพืชเขาก็ให้ชุยต้านั่นไปถอนให้รอบเดียวก็เสร็จแล้วคุณแม่เจ้ากล่าวพลางส่ายหน้า แม่แม่พูดอะไรกับพี่สาวใหญ่ของผมอีกแล้วเนี่ยเจ้าเหวินเทาหิ้วไข่ไก่หนึ่งตะกร้าอยู่ในมือขณะเดินเข้ามาก็กล่าวด้วยรอยยิ้ม แกยังกลัวคนอื่นพูดถึงอีกเหรอคุณแม่เจ้ากล่าวหลังจากมองไข่ไก่ในมือของเขาจึงกล่าวว่าไข่ไก่พวกนี้ไปซื้อมาจากไหนในบ้านก็มีอยู่เยอะแยะไม่ใช่เหรอ ไข่ไก่ในบ้านมีอยู่แค่นั้นมันจะไปพออะไรกันเจ้าเหวินเทาพูดอย่างไม่ใส่ใจจากนั้นจึงพูดกับพี่สาวใหญ่ของตัวเองด้วยรอยยิ้มพี่สาวใหญ่พี่ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกพืชผลในไร่ของผมยังเติบโตดีอยู่ พี่สาวใหญ่เจ้าย่อมเป็นห่วงน้องชายคนนี้อยู่แล้วจึงต้องพูดกับเขาสักหน่อยเหวินเทาถ้าดูแลพืชผลในไร่ไม่ดีถึงฤดูใบไม้ร่วงก็อาจจะเก็บผลผลิตได้น้อยนะ เจ้าเหวินเทาใช้นิ้วมือหยิบตับหมูที่พี่สาวใหญ่เจ้าหั่นไว้ขึ้นมารับประทานหนึ่งชิ้นก่อนจะพูดว่าต่อให้ดูแลจนออกดอกออกผลแต่จะได้ผลผลิตสักเท่าไรกันเชียวมันก็มีเท่านั้นแหละครับดูแลยังไงก็เป็นแบบนั้นอยู่ดี ดูแลยังไงก็เป็นแบบนั้นอยู่ดีคืออะไรกันดูแลดีผลผลิตที่ออกมาก็ต้องเยอะอยู่แล้วแกทำแบบนั้นถึงเวลาจะเหลืออะไรล่ะคุณแม่เจ้ากล่าว เจ้าเหวินเทาแย้มยิ้มเขาไม่ได้พูดอะไรให้มากมายจากนั้นก็ยกตับหมูที่หั่นไว้อย่างดีออกไป ส่วนพืชผลที่อยู่ในไร่ของตนเองเขาย่อมทราบดีอยู่แล้วว่าต้องดูแลให้ดีถึงจะมีผลผลิตออกมา แต่การดูแลแบบนี้ก็ไม่ใช่งานหนักตรากตรำอะไรสักหน่อย เทียบกับการถอนวัชพืชแล้วข้าวโพดทานตะวันและข้าวฟ่างมีความแตกต่างกัน ข้าวโพดและทานตะวันจะมีขนาดต้นกล้าใหญ่กว่าข้าวฟ่างหลังกำจัดวัชพืชออกไปแล้วค่อยใช้จอบขนาดเล็กที่มีความยาวหนึ่งฟุตนั่งยองๆขุดหญ้านั้นออกทีละน้อยแบบนั้นคงเสียเวลาแย่ หากใช้พลั่วขนาดใหญ่ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันก็เสร็จแล้วเป็นการกำจัดวัชพืชพร้อมกับการหว่านไถไปด้วยรอให้เติบใหญ่อีกหน่อยให้สัตว์ลากคันไถรอบเดียวก็เสร็จแล้วไม่จำเป็นต้องจัดการครั้งแล้วครั้งเล่าสำหรับเจ้าเหวินเทาแล้วการกำจัดวัชพืชออกไปอย่างหมดจดเป็นการหาเรื่องให้ตัวเองเหนื่อย แต่ทุกคนต่างก็คิดว่าต้องหาเรื่องให้ตัวเองเหนื่อยถึงจะถูกถึงจะเห็นว่าเป็นคนใช้ชีวิตเป็นถึงจะทำให้เห็นทัศนคติในการทำนาที่ควรมี ส่วนเจ้าเหวินเทาที่เป็นแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นบุรุษขี้เกียจและไม่เอาถ่าน เจ้าเหวินเทาไม่ได้แก้ตัวเรื่องเหล่านี้กับคนอื่นรอให้ถึงช่วงเก็บเกี่ยวหลังฤดูใบไม้ร่วงเดี๋ยวก็รู้แล้ว งานเลี้ยงนี้ดีจริงๆน้องสะใภ้หกเธอใช้เงินไปไม่น้อยเลยสินะพี่สะใภ้สี่เจ้ากล่าว หล่อนเองก็มาที่นี่เพื่อรับประทานของอร่อยด้วยแต่ความที่หญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งไม่สามารถออกไปเบียดกับคนอื่นได้หล่อนจึงนั่งรับประทานอยู่ในห้องกับเย่ชู โต๊ะที่อยู่บนเตียงเต็มไปด้วยเนื้อสัตว์และผักครบเครื่องพี่สะใภ้สี่เจ้ารับประทานอาหารอย่างเต็มที่อิ่มแปร่จนเรอออกมา แม้ว่าทัศนคติที่เย่ชูมีต่อพี่สะใภ้คนนี้จะธรรมดาแต่เธอก็ต้อนรับแขกอย่างเต็มที่ในฐานะของเจ้าบ้านทั้งรินน้ำชาให้หล่อนเพื่อให้เจริญอาหารด้วย ตั้งแต่เจ้าเหวินเทาวิ่งไปขายของในเมืองผู้ชายคนนี้ก็ชื่นชอบการดื่มน้ำชาทั้งยังได้ชุดน้ำชาเครื่องลายครามมาหนึ่งชุดวางอยู่ที่ตู้ด้วยเมื่อมีแขกเรือมาเยือนก็จะยกมาวางไว้ทำให้ดูหรูหรามาก เย่ชูชูดื่มไม่มากเพราะเธอรู้สึกว่าน้ำชานี้ไม่อร่อยแต่ผลลัพธ์ในการย่อยอาหารก็ไม่เลวเลย พี่สะใภ้สี่เจ้าเห็นถ้วยชาขนาดเล็กฝีมือประณีตก็รู้สึกชอบมากเช่นกัน คนในชนบทไม่ได้มีความสนใจขนาดนั้นมีแขกเรือมาเยือนก็ให้ดื่มทั้งซุยหนึ่งถ้วย นอกจากนี้ยังมีการใช้ขันตักน้ำขึ้นมาตรงๆขณะแขกและเจ้าบ้านพูดคุยไปพลางก็ตักน้ำขึ้นมาเธอจิบหนึ่งคำฉันจิบหนึ่งคำไม่ต้องพูดถึงคนที่เป็นเหมือนกับเยชูที่มีชุดน้ำชานี้เลยใครจะไปทำอะไรมากมายขนาดนั้น แต่เย่ชูชูก็ยังชอบเรื่องพวกนี้สิ่งนี้เป็นเรื่องที่เธอและเหวินเทาเห็นพ้องต้องกันตอนที่สองสามีภรรยาว่างๆก็จะนั่งอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขแบบนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของพี่สะใภ้สี่เย่ชูจึงตอบไปว่าเหวินเทาเป็นคนซื้อของสิ่งนี้กลับมาฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าซื้อไปเท่าไหร่ น้องสะใภ้หกดูเธอสิดื่มน้ำก็มีถ้วยโดยเฉพาะแล้วของเล็กๆแบบนี้สวยจริงๆแต่เล็กไปหน่อยดื่มยังไม่หนำใจก็หมดแล้วพี่สะใภ้สี่เจ้าดื่มชาไปพลางก็รู้สึกว่าการดื่มชากับการน้ำยิ่งทำให้รู้สึกติดใจกว่าปกติอีกหน่อยด้วย เย่ชูชูกล่าวแต่ละคนต่างก็มีนิสัยเป็นของตัวเองค่ะเหวินเทาชอบดื่มแบบนี้มาก พี่สะใภ้สี่เจ้าจิบพลางพยักหน้าเธออย่าพูดเลยน้ำชานี้อร่อยมากเฮ้อนับวันการใช้ชีวิตของเธอก็เริ่มจะเหมือนคนในเมืองมากขึ้นทุกทีแล้วนะ ในน้ำเสียงของหล่อนแฝงด้วยแววอิจฉา ดูครอบครัวเจ้าหกสิตอนนี้ก็สร้างบ้านใหม่ขึ้นมาแล้วนี่ก็จะได้เข้ามาอยู่บ้านใหม่กันแล้วหลังจากนี้ตอนที่ลูกคลอดออกมาก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จะทำให้คนมีความสุขขนาดไหนกันนะ ไม่เหมือนกับหล่อนบอกให้สามีไปขุดสุสานพร้อมกับเจ้าเหวินอู่ก็ไม่ยอมไปบอกให้ไปค้างจ่ายเพื่อสร้างบ้านก็ไม่ยอมเอาแต่บอกว่านี่ไม่ได้นั่นก็ไม่ได้ชีวิตถึงได้กินกลับอยู่แบบนี้ เย่ชูได้ยินพี่สะใภ้สี่ถอนหายใจทั้งยังมีริ้วความอิจฉาแฝงจางๆเธอจึงกล่าวขึ้นดูพี่สะใภ้สี่พูดเข้าสิคะแค่ดื่มชาก็ทำให้เหมือนใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแล้วเหรอ ฉันยังไม่เคยดื่มชามาก่อนเลยพี่สะใภ้สี่เจ้ากล่าว ชาราคาไม่แพงหรอกค่ะในตลาดก็มีขายเย่ชูชูกล่าวแต่ชานี้ทำให้ตื่นตัวห้ามดื่มตอนกลางคืนนะคะ จู่ๆพี่สะใภ้สี่เจ้าก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นได้เธอรีบกล่าวว่าแล้วถ้าท้องอยู่จะดื่มได้หรือเปล่าฉันตั้งครรภ์ลูกชายเชียวนะจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม เย่ชูกล่าวเสียงเรียบพี่สะใภ้สี่อย่ากังวลเลยดื่มชาแค่นิดหน่อยไม่ได้ส่งผลร้ายแรงอะไรขนาดนั้นดื่มครั้งสองครั้งไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่ได้ดื่มระยะยาวสักหน่อย
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ